ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาและก็ลุงข้างบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับแม่ทัพเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาชวนทุกคนเนี่ยมาดูโปรลีกด้วยกันนะครับ ก็รับชมโปรลีกซีซั่น2ชิงแชมป์ชนะเลิศนะครับ ก็มูลค่าเงินรางวัลก็ 5 ล้านบาทนะครับ ในวันเสาร์ที่ 27 มิถุนายน 63 ครับ เวลา 11 โมงเป็นต้นไปนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกร่วมดูกันได้ครับ ก็สำหรับคนที่มาดูไลฟ์เนี่ยครับ ก็ขั้นที่ 1 นะครับ 100,000 คนเนี่ยรับไปเลยครับผม ตัว Diamond Lion แล้วก็ตัวสุ่ม skin ปืนอย่างละ 1 ใบ มูลค่าถ้าตีเป็นเพชรนะครับ ก็จะเป็น 120 เพชรครับผม หรือถ้าตีเป็นเงินก็จะมาประมาณ40 บาทนะ แล้วก็ขั้นถัดมานี่ก็คนดู ครบพร้อมกันนะครับ หมายถึงคนดูเพิ่มอีกนะ 150,000 คนรับไปเลยครับผม ท่าทางงมงายครับผม ท่าทางงมงายก็ถ้าตีเป็นเพชรก็จะอยู่ประมาณ399 เพชรนะครับ หรือถ้าตีเป็นเงินก็จะอยู่ที่ 133 บาทนะครับ โอเคครับ ถ้าขั้นถัดมานี่บอกเลย มีแต่ทุกคนนี่น่าจะอยากได้นะครับ คนดูพร้อมครบพร้อมกันเนี่ย 200,000 คนรับไปเลยครับผม ชุดมิสเตอร์เดดโอ้ก็เป็นชุดกะโหลก เป็นชุดคาร์บอยไฟอะ <laughs> คาร์บอยไฟอะไรเงี้ย ตัวกระดูกเนี่ยถาวรเลยนะครับ ถ้าตีเป็นเพชรเนี่ยมูลค่าเยอะมากเลยครับ 1,499 เพชรครับผม ถ้าตีเป็นเงินบาทนี่ก็จะอยู่ที่499 บาทนะครับ ก็เกือบ 500 บาทเลยนะ แค่เข้ามาดูพร้อมกัน แค่นี้ง่ายๆเลยครับผม รับ โอ้โห บอกเลยแจกหนักจริงๆนะ แจกหนักจริงๆนะอันนี้นะ โอเคครับ ถ้าขั้นถัดมาครับผม 250,000 คนครับผม รับไปเลยครับผม skin ปืน MP5 ครับผม skin ปืน MP5 อันนี้ก็เป็นลายกะโหลกปะ ก็ skin ปืนนี้ก็เพิ่มอัตราการยิง 2 นะครับ คือแบบไวมากเลยนะครับ มูลค่าประมาณ 2,000 เพชรครับผม ถ้าตีเป็นเงินก็จะอยู่ที่ 667 บาทครับผมสำหรับอันนี้นะ โอ้โห บอกเลยโคตรโคตรดีอะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่แบบ พักรอบครับผม เขาเรียกว่ายังไงอะ รอแบบพักอะรอคนแข่งพักอะ ก็วิธีเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ระหว่างการพักเบรกนะครับ แข่งขันเนี่ย จะมีการเปิดให้ผู้ชมเนี่ยเข้าห้อง custom room นะครับ ก็คือทีมงาน Free Fire เนี่ยจะสร้างห้องให้แล้วก็ให้เราเนี่ยเข้าไปนะครับ ก็ทั้งหมดมี 5 รอบครับผม รอบละ 1 ห้องนะ ก็ทีมงานจะแจ้งหมายเลขและรหัสผ่านทางไลฟ์สด YouTube นะครับ Garena Free Fire Thailand นะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดเลขห้องเข้าไปครับผม ผู้เล่นที่เข้าห้องที่ทีมงานสร้างในแต่ละรอบจะได้รับไอเทมตามลำดับเข้าห้องที่กำหนดไว้นะครับ ก็มีลำดับอันดับหนึ่งเนี่ย ก็มันจะเป็นรอบนะครับ รอบแรกเนี่ยมันจะ มีสกาถาวรนะครับผม แล้วก็มี UMP ถาวร XM8 ถาวร แล้วก็ ปืนลูกซองถาวรครับผม บอกเลย สุดจริงอันนี้แบบสุดจริงอ่ะ อย่างโหดอ่ะ แจกอย่างโหดอ่ะครับ แล้วก็ถัดมาครับผม ขั้นถัดมาครับผม ขั้นที่2-5 นะ ก็จะได้รับเป็น AK ครับผม ดากอนถาวรไปเลยนะครับ คือลำดับที่6ถึงลำดับที่ 20 นะครับ ก็จะได้เป็นกล่องสุ่ม skin ปืนครับผม ก็มีสกา 10 ชิ้น MP 40 10 ชิ้น แล้วก็ AK ดากอน 10 ชิ้น แล้วก็มีM1014 10 ชิ้น UMP 10 ชิ้น แล้วก็ M4A1 1 10 ชิ้น ฟาร์มาสอีก 10 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีสเปซด้วยนะครับ 10 ชิ้นนะ ก็ บอกเลยว่าคุ้มนะ แล้วก็ลดลงมาก็ เหลืออย่างละ 5 ชิ้นนะครับ ก็ทุกอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ก็เหลืออย่างละ 5 ชิ้นนะ โอเคครับ จากลำดับที่ 21 ถึง48 นะครับ ก็แค่เข้ามาร่วมสนุกเข้ามาร่วมดู แล้วก็เข้าร่วมห้องในช่วงพักเบรกก็จะได้รับรางวัลไปเลยนะครับ บอกเลยว่าแจกโหดจริงๆนะครับ ก็ท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมา ช่วยกันดูนะครับ มา ร่วมสนุกด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะได้รับของรางวัลนะครับ บอกเลยถึงไม่ได้ไปแข่งแต่ก็ได้รับของที่โคตรแรงครับ โอเคครับ ก็ท้ายนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายทุกคน จุ๊บๆ